ณ ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีเด็กหนุ่มผู้อาภัพรักคนหนึ่ง นี่เดี๋ยวสิคุณนักเขียน ว่าใครอาภัพรักกัน ผมชื่อกันต่างหากล่ะ แล้วไอ้ที่ว่าอาภัพรักน่ะ มันไม่จริงสักหน่อย ผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วต่างหากล่ะ ฮะ ถามว่าใครน่ะเหรอ ก็ออมไง เพื่อนสมัยเด็กที่อยู่บ้านหลังติดกันน่ะ ผมน่ะจะต้องจีบเธอให้ได้เลย คอยดูสิ นี่กัน ออมโทรมาน่ะ นี่คือพี่ชายของผม เขามีชื่อว่าการ เอ๊ะ จริงเหรอพี่ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ สวัสดีกัน นายยังไม่ลืมวันเกิดของฉันใช่ไหม น่ะ แน่นอนอยู่แล้วสิ ถ้างั้นวันเสาร์หน้า มาที่บ้านของฉันนะ โอเคได้เลย ออม เป็นอะไรน่ะ ดูไม่ดีเลย พี่แอมน่ะสิ แกมาไม่ได้น่ะ เอาน่า งานของพี่แอมก็เยอะเหมือนกันแหละ เรามากินเค้กกันดีกว่า นี่ออม ไหนว่าวันนี้จะมาติวหนังสือก่อนสอบปลายภาคไง เอาน่า เดี๋ยวเราค่อยติวกันก็ได้นี่ ยังมีเวลาอีกเยอะน่ะ อะ ออม มีอะไรเหรอ วันนี้เธอดูสวยมากเลยล่ะ เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ ใช่ <laughs> ฮ่าฮ่าดูนั่นสิ ดอกไม้ไฟล่ะ ว้าว สวยจังเลยนะ งั้นปีหน้าพวกเราก็มาดูกันใหม่นะ อืม ออม ฉันมีอะไรอยากจะบอกละ อะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะ ชอบออมมากเลยนะ จะ จริงเหรอ ใช่ ฉันรักเธอมากเลยล่ะ คบกับฉันนะ อืม หลังจากนั้น 15 ปี กันและออมก็แต่งงานกัน